ขวดอีกแล้วเนี่ย หมดขวด แต่ป้าก็ไม่ให้ขาดนะ ป้าจะต้องมีตลอดเลย มันเป็นอะไรที่บำรุงลึกมากกว่าตัวอื่นทำให้หน้าเราฟูหน้าเราเด้งขึ้น เนี่ย พวกริ้วรอย พวกเนี้ยฝ้ากระ ตรงนี้ก็แทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วเมื่อก่อนนี้ฝ้าเยอะมาก เพราะว่าป้าขายของกลางแดด เนี่ยทาแป้งติดหน้าดี ไม่ต้องไปโบกแป้งมากเหมือนเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้ป้าจะโบกทั้งแป้งทั้งครีมรองพื้น เพราะว่าปกปิดพวกฝ้าพวกอะไรตรงเนี้ย ตรงโหนกแก้มแล้วก็ เนี่ย ตามสันตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้ไม่มีละ หน้าก็จะเด้งขึ้น ริ้วรอยก็จะจางลงพวกริ้วรอย แล้วก็ถุงใต้ตาตรงนี้ของป้าเยอะเมื่อก่อนเนี้ย ป้าเป็นคนนอนดึก ถุงใต้ตาก็จะ มันจะแบบเยอะมากแล้วก็จะดำแต่เดี๋ยวนี้เบาไปเยอะแล้ว ขนาดนอนดึกหน้าก็ไม่โทรมแล้วนะตอนนี้ หน้าดีขึ้นเยอะ ลูกค้าก็ทักนะเซรั่มตัวนี้